จากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ค่ะ ได้แหละ ได้เลย โอเค เลิศ สวัสดีสวีดัตกันนะคะทุกคน คือก่อนหน้านี้แก้มอะได้ทำ vlog หนึ่งวันใช่ไหม แต่พัสดุเราดันเข้าพอดีค่ะ แล้วเราก็ได้ของที่เรารอมาเนิ่นนาน ก็ได้มีการเกิดคลิปนี้กันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเราจะมาเย็บปักถักร้อยกันค่ะทุกคน โอ๊ยแอบตลกตัวเองอะคือแบบไม่ชอบการแบบ ประดิษฐ์ประดอยความเป็นผู้หญิงอะไม่ชอบเลยมันรู้สึกว่ามันรายละเอียดมันเยอะมันยุ่งยาก แต่วันนี้เราตั้งใจสั่งสิ่งของสิ่งนี้มา เพราะว่าเราจะให้เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์วันแม่กันนะคะ แอบน้ำตาซึม <laughs> เพราะว่าเราจะให้ของที่มีคุณค่าทางใจของเรา ที่เราตั้งใจทำมันเลยมีคุณค่าทางใจของเราให้แม่นะคะ จะถ่ายวิธีการทำเบื้องต้นมาให้ดูด้วยนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะเอาไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ในวันแม่ปีนี้ค่ะ วิดีโออาจจะลง late นิดหน่อย เพราะความที่แบบวันที่ทำเสร็จทั้งหมดอะที่เป็นเป็นแบบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือเสร็จวันแม่พอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าของสิ่งนั้นคืออะไร แล้วก็วิธีการทำมันจะยากจะง่ายแค่ไหนนะคะ
Okay.
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Please เราไปดู ว่าของสิ่งนั้นน่ะคืออะไร Let's go
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
เรามาดูวิธีการทำขั้นตอนแรกกันค่ะ เราต้องไขน็อตออกก่อนนะคะ อันนี้คือจะมีสองอันในหนึ่งในหนึ่งที่ขึงนะ นี่จะมีวงกลมกับจะมีที่แบบ ปรับระดับได้นะคะ คู่มือไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะทุกคนมันเป็นภาษาจีนจ้ะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องขึงเราคลี่ผ้าออกนะคะ แล้วก็เอาวงกลมอะใส่ไว้ด้านหลังของผ้านะคะ แล้วก็เอาตัวที่มันสามารถปรับได้ที่มันมีน็อตอยู่อะไว้ข้างบน นะคะ ทุกคนมันจะทำให้เราอะง่ายขึ้นก็คือใช้วงกลมอะในการเป็นฐานก่อนนะคะ ถึงใช้ที่สามารถปรับระดับได้อะไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ พยายามทำผ้าให้ตึงๆนะคะทุกทุกคน พอตึงแบบ คือตึงในระดับหนึ่งแล้วอะก็คือขันน็อตเข้าไปเลยค่ะ แล้วจะให้ตึงมากตึงน้อยเดี๋ยวเราค่อยมาปรับเอาทีหลังนะคะ ขั้นตอนนี้คือต้องแบบ ขันน็อตให้แบบแน่นที่สุดนะ นี่แล้วเราก็มาจัดผ้าเอาให้มันตึงๆ ทีหลัง ตรงไหนย่นๆก็คือดึงผ้าได้เลยนะคะ ให้มันตึงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ไม่งั้นมันจะยากต่อการ เอาเข็มลงไปข้างล่างนะคะ นี่ก็มาดูกันเลยค่ะ วิธีการทำอย่างช้าๆนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ ลวดเป็นตัวเป็นตัวนำ ถักนะคะ เราจะใช้ลวด ใส่เข้าไปในหัวเข็มนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งให้มันทะลุมาตรงตูดเข็มนะคะ แล้วเราก็จะใช้ ด้ายนะคะ ใช้ ลวดผูกกับด้ายไว้ เพื่อที่จะดึงขึ้นมาข้างบนนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือทุกคนอ่ะวิธีเนี้ยทุกคนจะใช้วิธีไหนก็ได้ โดยการที่จะให้ ด้ายอ่ะมันมันเอ่อลวดอ่ะมันรั้งด้ายไว้ ให้ให้อยู่นะคะ คือตอนเนี้ยแก้มทำอ่ะแบบกลัวลวดมันจะงอ ก็เลยใช้วิธีการพันไปพันมาพันไปพันมาเหมือนงูนะคะ เสร็จปุ๊บ พอเรารู้สึกว่ามันแน่นแล้วอ่ะ เราก็จะ ใช้ตรงหัว ลวดนะคะ ดึงขึ้นมา ต้องค่อยๆนะทุกคน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวด้ายมันจะแตกนะคะ เนี่ยเราก็จะใช้หัวลวดนะคะ ดึงขึ้นมา ให้มันออกมาทางหัวแบบเป็นก้อนเลยนะคะ ถ้าใครทำวิธีนี้แล้วแบบว่ารู้สึกว่าด้ายมันแตก หรือว่าด้ายมันมีปัญหาแบบที่แก้มทำอ่ะ ทุกคนก็เอามามันเอามาหมุนๆนะคะ หมุนหมุนหมุนให้มันเป็นเกลียว แล้วมันก็จะกลับมาเป็นด้ายแบบ ปกติ เป็นถักได้ปกตินะคะ ทุกคนมันจะทำให้สวย ในการถักสวยมากกว่าแบบมันแตกๆไปนะทุกคนไม่ต้องตัดออกนะคะ มันจะเป็นการเสียดายนะคะ แล้วเราก็จะเริ่ม กันเลยนะคะ โดยที่ ด้ายสีชมพูของเราเนี่ยเราจะทำเป็นน้ำนะ ก็คือเราจะปักลงไปเลยค่ะทุกคน ปักจนมิดตัวสีทองเลยนะ ตั้งใจดูกันนะคะทุกคน กดให้มันทะลุเลย แล้วพอมาด้านหลังอ่ะ เราก็มาดึงด้ายถักของเราออกนะคะ แล้วก็ขั้นตอนนี้ทุกคนดึงเข็มออก แต่อย่าให้ด้ายหลุดออกมาตามนะคะทุกคน ต้องค่อยๆทำนะคะ ใช้มืออ่ะจับไปด้วยนะด้านหลัง อย่าลืม ใช้มือจับไปด้วยนะคะทุกคน เห็นไหม ก็ดึงออกมาอย่างนี้ แล้วก็ถักต่อเลยจ้ะจะได้อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเอานิ้วอะจับไว้ แล้วก็จะเริ่มถักต่อเลยนะคะ ถ้ามันหลุดคือทุกคนต้องทำให้มันแบบจับไว้แน่นๆนะคะ อย่าให้มันหลุด เพราะถ้าหลุดเราจะต้องถักใหม่ แล้วตรงที่เป็นรูอ่ะ คือมันแก้ไม่ได้แล้วนะทุกคน นี่ แก้มาจับไว้ก่อนข้างหลังนะคะ ดึงให้มันเป็นปมๆข้างหลังนิดนึง แล้วถ้ามันหลุดมันแก้ไม่ได้นะทุกคน เราต้อง เราต้องถักต่อนะคะ จะเปลี่ยนรูจิ้มรูใหม่มันก็ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ต้องค่อยๆใจเย็นๆมากๆนะคะ ถ้าจะถักอันนี้ ถ้าเกิดทำแล้วมันรู้สึกว่ามันอะหลวม เหมือนแบบมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อย่างเงี้ย เราก็ดึงจากข้างหลังนะคะ แต่ดึงเส้นที่มันแบบจะเริ่มใหม่ทุกครั้ง อย่าดึงเส้นเก่า เพราะไม่งั้น ถ้าดึงเส้นเก่าเพื่อให้เส้นใหม่ตึงอะ เส้นก่อนหน้านี้มันจะหลุดนะคะทุกคน นี่ เห็นไหมทุกคน เราก็ต้องคอยดูข้างหลัง คอยดึงให้มันตึงๆด้วยนะคะ จะเป็นวงแบบนี้เลยข้างหลัง พยายามทำให้มันตึงที่สุดนะคะทุกคนพอเราเริ่มจับจังหวะมันได้แล้วนะคะ เราก็จะถักไปเรื่อยๆ โดยที่จะให้ข้างหลังอ่ะเป็นปมกลมๆแบบเนี้ยไปตลอดตลอดนะคะทุกคน ค่อยๆนะ ย้ำว่าขั้นตอนนี้คือต้องค่อยๆมากๆ เพราะไม่งั้นด้ายที่เราจิ้มมาทั้งหมดมันจะหลุดนะคะ ให้มันเป็นปมเหลือไว้หน่อย ถ้าใครรู้สึกว่าแบบยังไม่มั่นใจมากๆอ่ะ กลัวมันจะหลุดอ่ะ ให้เหลือเป็นปมข้างหลังไว้ใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ใหญ่ๆมาก เพราะว่าเวลาที่เราถักไปเรื่อยๆอ่ะ นิ้วเราจะไปเกี่ยวกับปมใหญ่ๆของเราเอง แล้วมันจะทำให้มันหลุดเองนะคะ ต้องพอถักข้าง ข้างหน้าปุ๊บก็ต้องดูข้างหลังด้วยนะ ต้องใจเย็นๆมากๆ
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, breathe slow. If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, breathe slow. If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too Far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
แล้วค่ะ ยากอยู่นะ คลิปวิดีโอตัดไปตอนไหนไม่รู้อ่ะ ดูดิ คือแบบเนี้ย ต้องให้ได้แบบเนี้ย <laughs> ไม่ใช่สีแบบนี้ ต้องให้ได้แบบนี้ โห แล้วดูแบบ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอะทุกคน คือแบบพอทำนี้ได้ใช่ไหม ดูอันนี้มันแบบ เออแลเรียบแลสวยใช่ปะทุกคนดูข้างหลัง คือแบบอะไร อย่าหาซื้อมาเล่นนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนที่น้ำฝั่งนี้มันเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนแบบตูหู ให้ดูงานชัดๆอีกทีหนึ่ง คือแบบงานหยาบมาก ด้านหน้าว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ ดูด้านหลังจะเฮ้ยยิ่งกว่า แก <laughs> อย่าหามาเล่น ไม่ได้ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะไปสีต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปขึ้นขอบก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพิ่มไปอีกสี แต่ทุกคนสังเกตดีๆนะ คือดูนะ สีนี้คือมันต้องติดกับสีชมพูใช่ไหม เพราะว่าเหมือนกับฝั่งนี้ใช่ไหม แต่ดู คือเขาวาดรูปมาให้แบบเนี้ย รูปในแบบในพิมพ์อ่ะ มันวาดมาให้แบบเนี้ย เราก็เลยทำตามรูปที่เขาวาดมาให้นะคะ แล้วแบบ อืม มันจะเหมือนยังไง ไม่เป็นไรค่ะ เราเพิ่มมาอีกสีหนึ่งแล้ว ต่อไปเราจะเป็นทำสีนี้นะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็น feel แบบ เออ พอเป็นรูปเป็นร่าง แต่ด้านหลังคือแบบ โอ้ my god <laughs> นี่ค่ะ ได้แล้วเป็นแบบนี้ ให้ดูใกล้ๆ คือแบบเป็นผู้หญิงที่ทำงานได้ไม่ละเอียดมากดู ทำขอบไหมอะน้องควรทำขอบไหม งงอะ อันนี้คือดีนะสวยเลย แบบขอบชัดมากทุกอย่างคือชัด ดูดิ ถักสวยงามมากแต่คือ พอเริ่มมาอันนี้ปุ๊บ เริ่มอันนี้ปุ๊บ เละไปหมดแล้วแม่ ไม่เป็นทรงเลย ค่ะ วันนี้ก็มาเพิ่มแล้วนะคะ เป็นน้องพระอาทิตย์กำลังตกดินนะ แต่ก็แบบ รู้เลยป่ะว่างานหยาบอะหยาบเลยอะผิดกับ ผิดกับอันนี้มากอะดูดิ โอ้ my god เดี๋ยวไปสีต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ อ่า น้ำทะเลไม่ใช่ ก้อนเมฆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่สีส้ม เข้มกับส้มอ่อนนะคะ จะเป็นตามนี้เลย เหลือแค่สองสีนี้ ใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะทุกคน ใช้เวลาเวลาทำร่วมสองวันเลยนะ คือแบบมันลงรายละเอียดเยอะมากอะแล้วแบบแก้มก็แบบออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างเงี้ย มันก็เลยแบบได้หยุดทำไปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันเลยค่ะ ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะทุกคน ฟ้าเริ่มโผล่มาแล้วดีใจอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปเลยค่ะโอนก็ได้มาแล้วแบบนี้ เหลือใส่เล่นสีอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้อยู่ไหมได้ไหม จากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ค่ะ ได้แหละ ได้เลย โอเค เลิศ ขออภัยในความหน้าสดด้วยนะคะทุกคน คือเนื่องในว่าวันนี้เป็นวันแม่พอดี แล้วเราอะทำตัวเนี้ยเสร็จในวันแม่พอดีนะคะ เราก็เลยจะมาปักชื่อแม่ไว้ตรงผ้ากัน แล้วก็เอาไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะ เพราะว่าวันแม่โควิดพาไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นโรคซับจางนะคะ ก็ต้องให้ของที่มีคุณค่าทางใจกับแม่แล้วกันเนาะ เพราะว่านั่นแหละค่ะ ทุกคนเราก็จะไปปักชื่อแม่กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you Love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
เป็นแบบนี้เลย ดูสิน้องน่ารักอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้ไปให้คุณแม่นะคะ เป็นของที่มีคุณค่าทางใจ นะคะ ทางใจของเรา เราเลยอยากจะมอบให้คุณแม่นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูกันเลยค่ะ ว่า ภาพมันจะเป็นประมาณไหนค่ะ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about
จากเมื่อต้นคลิปที่เราได้บอกกันไปนะคะทุกคนเป็นการเซอร์ไพรส์คุณแม่นั่นเองค่ะ เป็นการเซอร์ไพรส์ในวันแม่ปีนี้นะคะ แล้ว ได้ทำการให้คุณแม่ไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอมา เพราะความที่แบบ you know เขินค่ะ <laughs> ทั้งคุณแม่แล้วก็อีฉันเขินค่ะทุกคน ก็เลยไม่มีคลิปมาให้ดูว่าแบบให้แล้วนะคะ แต่ว่าจะมีรูปภาพมาให้ดูแทน เพราะว่าอีฉันได้ไปคอหาคุณแม่มาจ้า แล้วคือมุมกล้องของคุณแม่ อะไรคะ คือด้านบน ด้านบนเห็นเป็นของที่อีฉันให้คุณแม่ค่ะ โอ้ ปาดน้ำตา นั่นก็คือเป็นการ สำเร็จจบภารกิจในวันแม่ปีนี้ค่ะ แล้วก็จะกลับสู่โหมดปกติทุกอย่างนะคะ <laughs> ปาดเหงื่อโลกอะ แล้ว แก้มมาซื้อมาสองอันใช่ไหม อย่างที่ในคลิปอัน อันบ็อกไปให้ได้ดูอะ มันคือมีสองอัน ก็คือของลาย ลายหนึ่งก็คือที่คุณแม่ได้ไป อีกลายหนึ่งก็คือ ยังไม่ได้ทำกับอะไรกับมันใดๆเลย ยังไม่ได้แกะออกมาจากกล่องนะคะ เอ๊ะ ยังไม่ได้แกะออกมาจากถุง แต่แกะออกมาจากกล่องแล้ว ถ้าใครที่อยากจะ ลองเล่นดู หรือว่าอยากจะลองเล่นนะคะ ก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ใน YouTube นะคะว่า รู้สึกยังไงกับ เศรษฐกิจในช่วงนี้ เออ รู้สึกยังไงกับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ ก็คือมาเม้นกันไว้นะคะ แล้วเราจะสุ่มแค่หนึ่งคนเท่านั้น คุณส่งที่อยู่มาให้ฉัน เดี๋ยวอีฉันจะส่งของไปให้ โดยที่คุณจะเสียแค่ค่าส่งเท่านั้นค่ะ ค่าของอีฉันจะไม่คิดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถือว่าคุ้มในคุ้มนะคะ เสียแค่ค่าส่งของเท่านั้นนะคะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับภารกิจวันแม่ปีนี้นั่นเองค่ะ feel เหมือนตาแบบคนร้องไห้ปะ ช้ำอะไรได้ขนาดนี้อะ ฉีด dolly eye ปะเนี่ยงง <laughs> คนก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็ฝาก support ดิฉันด้วยนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ Easy Basic มากค่ะ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง ทั้งใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ เออ ในแฟนเพจใจมากเลยอะ แฟนเพจอะทุกคน แฟนเพจ Gam Nicha คนฟอจะครบหนึ่งร้อยคนแล้วค่ะ เป็นไง สุดยอดป้าแต่สำหรับคนอาจจะคิดว่ามันแบบแอะเบเบใช่ไหม แต่สำหรับแก้มคือมันเป็น มันเป็นก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ คนที่ support นะคะ ส่วนคนที่ไม่ support ก็กรุณานะคะ <laughs> ส่วนใน YouTube นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใน YouTube ยังยอดอยู่แบบน้อยนิดมากๆ แต่ก็คือเป็นการเจริญเติบโตที่แบบค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะคะ ก็คือยินดี ยินดีมากค่ะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ก็วันนี้ Gam Nicha ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเจอกันคลิปหน้าค่ะแม่ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันน่ะลงคอดื่มไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเทเซเทยกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลก เจอแต่คนไม่รักดี ไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอก อย่าตีนี้